สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะไปกิน ตาเตี๋ยวเนื้อกันค่ะตาเตี๋ยวเนื้อที่เราเห็นมารีวิวจาก TikTok ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปค่ะ
ร้านชื่ออะไร
ไม่รู้
โอเค
เดี๋ยวไปดูหน้าร้านนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าร้านชื่ออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ โอ้ยระวังเลยนะ เรากำลังจะ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ แต่ว่าซ้ายมือนี่แหละ คิดว่าข้างหน้านะ นี่นี่นี่ปะนี่ปะนี่ปะใช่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 ร้านนี้ร้านนี้ อ้าวแล้วกิ๊บไปกินยังไงอะทีเนี้ย มันไม่มีที่รถให้จอดหรอ มันเข้าไปได้ไหมทุกคน นี่ร้านนี้
เข้าได้ปะ
เออเข้าได้มั้ง ร้านนี้ค่ะ ถึงแล้ว เราไปดูข้างในร้านกัน เนื้อตุ๋นอย่างเดียวเหรอ เอาว่า เนื้อตุ๋นอย่างเดียวเหรอ ลูกชิ้นไหม เฮ้ยลืมสั่งไม่ใส่ถุงงอกให้อ้วน
มีเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราอยู่กับร้าน อะไรไม่รู้
เยอะมาก อ้วนถ่ายยัง
อยู่ตรงประชาชื่น
ถ่ายจานยัง
ยังไม่ได้ถ่ายอันนี้ นี่ไงอันนี้สองจานสองถ้วยใหญ่ อันนี้ธรรมดา
พิเศษ
ของหนูก็พิเศษอ่ะ พิเศษคู่ วันนี้เราอยู่กับรายการ รายการอะไร วันนี้เราอยู่รายการอะไร
สัพเพเหระ
สเปล่า เราพูดว่าสเปล่าสิ
สัพเพเหระ
ชามใหญ่มาก ตัวเราก็ใหญ่เช่นกัน น้ำซุปน้ำซุปเป็นไง
ใช่ปะ เลิศมาก
อธิบายหน่อยเป็นไง
หวานหวานเค็มเค็ม
อยู่นี่ค่ะพี่ พี่กะเพราเนื้อตุ๋นอยู่นี่นะ
หวานหวานเค็มเค็มนัวนัว รสดีมากกลิ่นดี
เวลาสั่งเราก็เขียนไว้แล้วก็ รอ รอรับด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม พอหนูสั่งอะไรมา
เนื้อสดเนื้อเปื่อยแล้วลูกชิ้น
อันนี้เป็น
เนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้น
เนื้อเปื่อยกับลูกชิ้นอย่างเดียว อุ้ย ลูกใหญ่มากนะทุกคน สามลูกพิเศษ เดี๋ยวขอดู เนื้อไม่เปื่อยนะ เพราะเขามีสบายนางด้วยนะ
อืมใช่ใช่
แต่ของพี่ไม่ได้นะ
ได้
เพราะว่าพี่สั่งแต่เนื้อป่ะ
อืม ก็น่าจะ
อันนี้เอาทุกอย่างก็จะได้สบายนาง อืม ตุ๋นมันดีนะ นุ่มมาก
มันไม่คาวอ่ะ
อืม ไม่ขาวด้วย อร่อยนะ รสดี ราคาเท่าไหร่นะ หกสิบบาท พิเศษหกสิบ
ห้าห้าป่ะ
พิเศษหกสิบป่ะ
ห้าห้าป่ะ
ประมาณนี้แหละ ห้าสิบหกสิบ
ราคาดีนะ
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
อยู่ตรงเส้นประชาชื่น
อยู่ตรงเรียบคลองประปา
เรียกคลองประปา ซอยประชาชื่น อันนี้เป็นเป็นอันนี้ป่ะ ตรงข้าม ตรงข้ามทางใหม่ที่เป็นสำนักงานเขตป่ะ ไม่ถึงหรอ
ตรงข้ามอะไรประปา ประปาสุขุมห้าประปาเนี่ย ตรงข้ามมันคือประปา การประปา
มันคือการประปา ก่อนจะถึงทางเข้าไปสำนักงานเขตแจ้งวัฒนะใช่ปะ เพราะว่าข้างหน้ามันเป็น มันเป็นทางเข้าใหม่
อืม
ราคาโอเค กินได้ทุกวัน เขามีเกาเหลาแล้วนะ เกาเหลามีข้าวก็มี
อันนี้คือเนื้อเปื่อย
อืมเขามีเขามีเป็นกับข้าวด้วยนะ เฮ้ย เขาเรียกอะไรนะตามสั่งเหรอ ใช่ปะ
อืม
มันเป็นตามสั่ง โดยแบบเขาน่าจะเอาเนื้อเนี่ยแหละมาทำ
ตอนนี้เรายังอยู่ใต้ต้นมะใต้ร่มมะม่วง
เป็นด้านหลัง ที่จอดรถอยู่ข้างหลังนะ
เข้ามาได้เลย
เห็นร้านแล้วก็เข้ามาได้เลย
อืมกิน เนื้อสด
อืม ใช่เหรอ นุ่มมาก สายเนื้อนี้ ต้องโดน เรารอดูตอน เช็คบิล ว่าเท่าไหร่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอครับ
เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อันนี้เรา เราทำอะไรมาเรากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราก็มานี่
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกำลังเดินเข้าไป ในร้าน ค่ะ
ถ่ายหน้าตัวเอง
ไม่ได้ค่ะ จะถ่ายร้านค่ะ
ถ่ายหน้าตัวเองแล้ว
วันนี้เราพามากันที่ โอ้ยโทษครับโอ้ยวันนี้เราพามาที่เอาเลท เป็น เป็นโครงการอะไรสักอย่างนะที่เราถ่ายให้ดู อันนี้เราจะมาซื้อผักเพราะว่า ของหมดแล้วก็เจ้าตัวสนใจแต่ของผักมันไม่สนใจคนดูแล้ว ไม่รู้จะมาซื้ออะไรก็ไม่รู้ เราก็เลยต้องรับหน้าที่ทั้งทั้งเข็นทั้งถ่าย หลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ก็ได้เดินมาซื้อของ ได้อะไรมา อันนี้คือ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเชอรี่ ลูกน้อย นี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคน วันนี้วันศุกร์ อ๋อ อันนี้มีของ มีผักเยอะมาก นี่เราเลือกแตงกวา อ๋อ มันเป็นโครงการหลวงทุกคน มีผักเยอะมาก ผักสดๆ